หลานอยากเที่ยวงานวัดแต่ไม่ทันถึงงานวัดเสียหลักข้ามเกาะกลางชนประสานงากับรถเก๋งฝั่งตรงข้ามเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บหกราย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าร้อยตำรวจเอกบุญเขต รักชาติ รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าเรือ ได้รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถชนกันมีผู้เสียชีวิต และบาดเจ็บจำนวนหลายราย หลังได้รับแจ้งจึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ก่อนรุดเดินทางไปในที่เกิดเหตุพร้อมประสานแพทย์เวรโรงพยาบาลมะการักษ์เจ้าหน้าที่มูลนิธิมิราเคิลออฟไลฟ์ กู้ชีพขุนรัตนาวุฒิร่วมชันสูตร ถึงที่เกิดเหตุพบรถยนต์ฮอนด้าซีวิครุ่นเตารีดสีขาว เลขทะเบียนกไก่งองู สองศูนย์หนึ่งหก กาญจนบุรี สภาพด้านหน้าพังยับ ใกล้กันยังพบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าโคโรล่าอันติส สีขาว เลขทะเบียน สามกไก่ออ่าง หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ กรุงเทพมหานคร สภาพด้านหน้าพังยับเช่นกันจากการตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่พบร่างผู้เสียชีวิตเป็นชายหนึ่งราย ทราบชื่อนายใหญ่ใจเย็นอายุ หกสิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ ห้าทับสอง หมู่ที่ เจ็ด ตำบลท่าไม้ อำเภอท่ามะกา จังหวัดกาญจนบุรี และยังมีผู้บาดเจ็บอีกจำนวน หก ราย หนึ่งใน หก ราย อาการสาหัส สาม ราย เจ้าหน้าที่กู้ชีพขุนรัตนาวุฒิจึงขอกำลังจากรถในเขตในพื้นที่สนับสนุนช่วยเหลือผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลโดยเร่งด่วน จากการสอบถามนางสาวจิราพรใจเย็นบุตรสาวผู้เสียชีวิตกล่าวว่า พ่อตนเองเดินทางออกจากบ้านตำบลท่าไม้ เพื่อพาน้องกับหลานมาเที่ยวงานประจำปีวัดพระแท่นดงรังวรวิหาร ตามคำขอของหลานแต่ไม่ทันถึงงานวัดเกิดเสียหลักข้ามเลน ไปชนประสานงากับรถฝั่งตรงข้าม ตนเองได้รับโทรศัพท์จากน้องที่นั่งมากับรถคันเกิดเหตุที่บาดเจ็บปานกลางว่าหนูเกิดอุบัติเหตุจนทำให้ลุงเสียชีวิต หลังวางสายจึงรีบมาดูในที่เกิดเหตุพร้อมแม่และญาติญาติ โดยตลอดการให้การนางสาวจิรพรร้องไห้ตลอดเวลาด้วยความเสียใจที่พ่อด่วนจากไปไม่มีวันกลับ จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่านายใหญ่กำลังเดินทางไปงานประจำปีวัดพระแท่นดงรังวรวิหาร แต่เสียหลักข้ามเกาะกลางมาชนประสานงากับรถโตโยต้าอันติส ส่วนสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้ทางพนักงานสอบสวนจะตรวจสอบพยานแวดล้อม รวมถึงตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยละเอียด เพื่อให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายต่อไป